โอเค ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมบอกว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับยืนยันตัวตนสองขั้นตอนใช่ป่ะ เอ่อ โอเค ถ้างั้นเราก็ลุยกันเลยดีกว่าเนาะ ไป เรากดไปที่ยืนยันตัวตนสองขั้นตอนครับ ทีนี้ เวลาที่เราเข้ายืนยันตัวตนสองขั้นตอนเนี่ย มันจะเด้งไปที่หน้าเว็บ หน้าเว็บนะ มันจะเด้งไปที่หน้าเว็บก่อนเลย อ่ะ แล้วกดถัดไปครับ มันให้ใส่ pass อะ ผมขอก็แยก copy วางนะ คือพิมพ์ไม่ได้ ถ้าพิมพ์เดี๋ยวคุณรู้ pass ผม <laughs> อ่ะทีนี้เราก็เข้ามาที่หน้ายืนยันตัวตนสองขั้นตอนแล้วนะฮะ เอาละทีนี้สองขั้นตอนนี้มีอะไรยังไงบ้าง ปกป้องบัญชีของคุณด้วยการยืนยันแบบสองขั้นตอน เพิ่มการปกป้องไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อปกป้องไม่ให้แฮกเกอร์เข้าถึงบัญชีของคุณได้ เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้การยืนยันแบบสองขั้นตอนจะช่วยให้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณยังคงเป็นความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยอยู่ อ่าโอเคอ่ะ กดเริ่มต้นใช้งานฮะ <coughs> ทีนี้มา มาบอกว่าใช้โทรศัพท์เป็นขั้นตอนที่สองในการลงชื่อเข้าใช้ เออ หลังจากที่คุณป้อนรหัสผ่าน ระบบจะส่ง Google Prompt อย่างปลอดภัยไปยังโทรศัพท์ของคุณทุกเครื่อง ที่คุณลงชื่อเข้าใช้แค่แตะการแจ้งเตือน เพื่อตรวจสอบข้อมูลและลงชื่อเข้าใช้เท่านั้นเอง อ่ะ ก็คือมันจะส่งมาที่มือถืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ อุปกรณ์เหล่านี้สามารถรับข้อความแจ้งได้ ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ OnePlus แปด Pro ถ้าไม่เห็นอุปกรณ์ของคุณให้กดตรงนี้ อ่ะ สมมติผมกด เตรียมตัวอุปกรณ์ของคุณเพื่อยืนยันตัวตนสองขั้นตอน ให้เปิดแอปตั้งค่าใน Google ในโทรศัพท์ แตะที่บัญชีเพิ่มบัญชีแล้วเลือก Google นะฮะ ให้เราล็อกอินบัญชี Google ในเครื่องมือถือของเรานะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เพิ่มก็รีบไปเพิ่มซะ หากใช้ iPhone ให้ติดตั้งแอป Google จาก App Store นะฮะ ทำไมถึงต้องติดตั้งแอป Google ด้วย เพราะว่า Google มันจะได้มองหามองเห็นเรานะฮะ มองเห็นเราเป็นเครื่อง เป็นเครื่องแบบ เครื่องมือถือ เครื่องแท็บเล็ต ไม่ใช่ พี ซี หรือ MacBook นะครับ แนะนำต้องโหลดแอป Google ด้วยนะฮะสำหรับ iOS นะฮะ อ่ะทีนี้เราก็กดต่อไป อ่ะ กดต่อไป <coughs> กดต่อไปอันนี้มันก็จะบอกให้เราใส่เบอร์ฮะ ใส่เบอร์สองขั้นตอน อืม ผมก็ใส่เบอร์ผมเลย แปดสามเก้าเจ็ดสองเก้าสองแปดศูนย์ อ่ะ กดส่งปุ๊บมันก็จะส่ง อ่า เอส เอ็ม เอส โอ ที พี มาที่มือถือของเรา แบบนี้ เราก็ยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดสองขั้นตอนก็จบนะฮะ ต่อไปทีนี้ก็เวลาที่จะเข้าเมลหรือเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันตัวตนสองขั้นตอน แต่ว่าผมไม่ผูก โอเคปะอ่า มันเป็นเมลไก่ <laughs> มันเป็นเมลไก่นะฮะ อ่ะทีนี้เรากลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับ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 มาหน้าแรกนะฮะ อ่ะทีนี้กลับมาหน้าแรกนะ เมื่อกี้นี้เราอ่าทำสองขั้นตอนด้วยเบอร์แล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปมีอะไรอีกฮะสองขั้นตอน นอกจากเบอร์มีอะไรอีก กดเริ่มต้นใช้งานฮะ <coughs> ทีนี้เรากลับมาหน้านี้ต่อนะฮะ เมื่อกี้เรากดต่อไปใช่ป่ะ แล้วผูกเป็นเบอร์ถูกไหมครับ เป็นสองขั้นตอนแบบเบอร์ ต่อไปเรากดตรงแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมครับ คีย์ความปลอดภัย อ่า อุปกรณ์ทางกายภาพขนาดเล็กนะฮะ ที่ใช้ลงชื่อเข้าใช้นะฮะ คีย์ความปลอดภัยก็เป็นพวกอารมณ์แบบเหมือนพวกแฟลชไดรฟ์เล็กๆอะครับ ที่ใช้เสียบเข้าไปในเครื่องปึ๊บ เสร็จแล้วก็ใช้ยืนยันตัวตนนะฮะ คีย์ความปลอดภัย หรือจะส่งไปที่มือถือหรือโทรศัพท์แบบนี้ก็ได้ครับ อืม ทีนี้เราพอเราส่งมาที่มือถือปุ๊บเรากรอกเบอร์ถูกไหม แต่ว่าข้างล่างมีอีกฮะ แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมอีกแล้ว กดดูซิ Google Prompt นะฮะ ใช้ Google Prompt ในโทรศัพท์อ่าแล้วเพียงกดใช่นะฮะ ปึ๊บ อืม ใช้ Google Prompt ก็ได้นะ อืม ก็แล้วแต่ฮะ สุดท้ายเราก็ต้องใส่เบอร์ อ้าว ทีนี้ลองใส่เบอร์ไหม ขออนุญาตลองใส่เบอร์นะครับ <coughs> อ่า ผมใส่เบอร์นะ ไป อ่าละ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวสักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เก้าห้าหกสองห้าห้าหรอ สักครู่นะครับ โอเค เปิดยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนไหม ขั้นตอนที่สอง Google Prompt ค่าเริ่มต้น ตัวสำรองข้อความ อ่า คุณยังลงชื่อเข้าใช้บัญชีคุโรเอะเนโกะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งในอุปกรณ์เหล่านี้ และอุปกรณ์อีกสามเครื่อง เราอาจจะนำคุณออกจากระบบอุปกรณ์เครื่องอื่น คุณจะต้องใช้รหัสผ่านและขั้นตอนที่สองเพื่อลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ กดเปิดไป แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วยังไงต่อฮะ ตอนนี้เราก็เปิดโดยการเชื่อมเบอร์ละ เป็นสองขั้นตอนแบบเชื่อมเบอร์ โอเคปะเสร็จแล้วเราก็เลื่อนเลื่อนลงมาฮะ มันก็จะบอกเลยว่ามีเครื่องไหนที่ on อยู่บ้างนะ ก็จะมีเครื่อง OnePlus แปด Pro iPad Air OnePlus แปด Pro Galaxy Note สิบ ห้า จี OnePlus สอง อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เรา อันนี้คือเชื่อมแล้วนะ อ่า เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ อืม เชื่อมแล้วนะ เออ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วไงต่อฮะ ยังมีเพิ่มสองขั้นตอนอย่างอื่นอีก รหัสสำรอง อ่า แอป อ่า Authenticator คีย์ความปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้ก็คือเอาแค่เปิดสองขั้นตอนโดยการใช้เบอร์ในการเปิดสองขั้นตอนนะครับ โอเคปะ อืม